ในลักษณะตะแคงนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าตายเนี่ยน่าจะมาประมาณ สามถึงห้า วันแล้ว ก็ได้มีเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการ แจ้งไปทางนายเสวกพุทธรักษา ซึ่งเป็นนายอำเภอลานสักนะฮะพร้อมกับผู้อำนวยการทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุทัยธานีเพื่อทราบแล้วก็มีการดำเนินการขนย้าย ซากของเสือโคร่งตัวนี้ออก
ครับ ส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่เขาคาดว่าเสือโคร่งรายนี้น่าจะล่าสัตว์ล่าสัตว์ตามเหยื่อมาจากเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งแล้วไปยังสวนป่าห้วยระบำเนี่ยนะพอมาถึงจุดดังกล่าวอาจจะถูกกับดักของชาวบ้านที่เขาดักไว้แล้วก็ทำให้กับดักเนี่ย
ครับ
ดักไว้แล้วไม่สามารถที่จะวิ่งไปไหนได้แล้วก็ทำให้เสียเลือดมากในที่สุดก็เสียชีวิตลงในที่สุดนะครับ
ครับผมแหมก็
ครับ
น่าสงสารมากนะฮะ
ครับ
ครับ
ไปอีกหนึ่งสายครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านโทรมาคุณสุเทพนะครับ
ครับ
จะพูดคุยถึงเรื่องเรื่องแท็กซี่สวัสดีครับคุณสุเทพครับ
ความคิดเห็นเรื่องแท็กซี่ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับคุณสุเทพอยู่ในจังหวัดไหนครับ
ครับ
เอ่อสมุทรปราการครับ
ครับสมุทรปราการใกล้ๆรถแท็กซี่ก็เยอะนะครับ
ครับ
มีความคิดเห็นยังไงกับคนขับแท็กซี่ในเรื่องของการแต่งกายครับ
เดี๋ยวคุณสุเทพครับขอรบกวนนิดนึงว่าขอหรี่เสียง อาอาจจะเป็นเสียงทีวีที่อยู่ใกล้ๆเบาลงก่อนฮะ
เสียงทีวีนิดนึงครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับได้ยินนะครับมีความคิดเห็นยังไงครับ
ครับ
ครับ
ในเรื่องของการแต่งกายของคนขับแท็กซี่ครับ
ก็ถ้าฮัลโหล
ครับได้ยินครับ
ครับ
ถ้าทุกวันนี้นะฮะการแต่งกายของคนแท็กซี่ผมก็คิดว่ามันเรียบร้อยดีอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ครับ
แต่เป็นบางบุคคลแค่นั้นเองนะฮะที่เขาแต่งนะฮะ
อืม
ครับ
ครับ
แต่ว่าไอ้ไอ้ช่วงที่ว่าปักชื่ออยู่หน้าอกเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเลยอะ
ครับทำไมครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่าอันนี้ผมถามข้อมูลจริงๆนะฮะถ้าคุณเป็นผู้ผู้โดยสารใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ผมถามจริงๆอะทุกวันเนี่ยถ้านั่งปั๊บมองเห็นไหมฮะหน้าอก
ไม่เห็น
อืมไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหมฮะ
ไม่เห็นแล้วก็ไม่กล้ามองด้วยครับคุณสุเทพ
อ้าวถ้ามองป้ายเหลืองนี่จะเห็นกว่าสะดวกกว่าใช่
ครับ อืม
ครับ
ไหมฮะ
ใช่
เนี่ย
เพราะฉะนั้นควรควร
ครับ
ถ้าเอาตรงนี้มาบังคับคนขับรถแท็กซี่เนี่ยมันก็ลำบากนะ
ทำยังไง
ครับ
ครับ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยเราลองถามดูได้เลยนะฮะสักพันคนนะฮะสักพันคนเนี่ยว่าที่คุณนั่งหน้ารถแท็กซี่เนี่ยคุณเคยมองหน้าอกคนขับไหม
ครับ
ครับ
เห็นไหมเห็นอะไรไหมกับป้ายเหลืองเนี่ยไหนสะดวกใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ครับอืม
อืม
เนี่ยจุดเนี่ย
เพราะ
แล้วเราจะไปไม่ใช่
ครับ
ความเห็นอันเนี้ยเราจะไปจี้เจ้าหน้าที่ให้มาให้ให้มาตรวจสอบจับคนพนักงานคนขับรถแท็กซี่นะฮะ
ครับ
อืม
ทุกวันนี้คนขับรถแท็กซี่หนักนะฮะ
อืม
ครับ
หาเงินก็ยากรถก็เยอะแล้วถ้า
ครับ
อืม
มาโดนจับอีกลูกเมียไปกินอะไรอะครับ
อ่า
ครับเพราะฉะนั้นคิดว่า
มัน แล้วรถรถเมื่อผมบอกอธิบายฟังนะคือว่าทุกวันเนี่ยรถมันติดมากนะ
ครับ
ครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่มาดักจับนะฮะ
ครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่มาดักจับที่ตรงป้ายหน้าอกเนี่ย
อืม
รถเนี่ยการสัญจรไปมาเนี่ยมันจะติดมากเลยอะอ้าวอันนี้คุณคุณว่าจริงไหมฮะน้องว่า
ครับอืมการจราจรติดขัดอีกใช่
อา
จริงไหม
ไหมครับอืม
ครับผม
เนี่ยเนี่ยถ้าตรวจเนี่ยทุกวันเนี่ยถ้าพอตั้งด่านปั๊บโอ้โหรถติดยาวกันไปเหยียดเลยอ่ะ
ครับอัน ในส่วนของขับแท็กซี่
ครับ
ประชาชนก็บ่น
ในส่วนของคนขับแท็ก
แล้วผู้ ผู้โดยสารนะนะฮะ
ในส่วนคนขับแท็กซี่คุณสุเทพจะจะให้มีการปรับปรุงตัวหรือว่าแก้ไขตรงไหนบ้างครับ
ลอง ขับรถแท็กซี่เนี่ยนะฮะผมก็คงคนขับรถแท็กซี่นะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
นะแล้วผมก็ขับรถนิ่มขับรถดีอะไรดีผู้โดยสารชมเชยผมดังนั้น
อืม ครับ
ครับ
นะฮะนะว่าแต่ว่าไอ้ข้อเสนอข้อนี้นะผมว่ามันไม่ถูกต้องนะเพราะว่าลองดูนะลองถามดู
อืม
ครับ
ประชาชนดูแล้วคนนั่งแท็กซี่นะทั้งหมื่นคนก็ได้นะ
ครับ
ครับคุณสุเทพครับ
มันจะหลุดหลุดอย่างเก่งก็สองเปอร์เซ็นต์เดียว
คุณสุเทพครับถ้าสมมติว่าคุณสุเทพบอกว่าไม่อยากให้ปักอยู่ซ้ายมืออาจจะไม่ผมไม่กล้ามองว่าแล้วก็มองไม่ชัด
ใช่ไหมฮะ
ให้เปลี่ยนเป็นมาติดมาติดเป็นอาร์มใหญ่ๆอยู่ที่ที่ซ้ายมือได้ไหมครับ
ยังไงมันก็มองไม่เห็นนะผู้โดยสารนั่งยังไงก็ไม่ได้เห็นไม่ได้สังเกต เออ
ครับ
มาติดเป็นอาร์ม
ถ้าเป็นป้ายเหลืองนะป้ายเหลืองเนี่ยเออเออวางตรงนั้นให้มันเด่นชัดนะฮะเอออย่างนี้มันสมควรนะและ
ครับ อืม ครับ
อ๋อ
การแต่งกายนี่ทุกวันนี้มันก็เรียบร้อยดี
อืม
ครับ
นะแต่ไอ้ส่วนน้อยที่ว่าจะนุ่งขาสั้นใส่เสื้อไม่เรียบร้อยเนี่ยอันนั้นน่ะถ้าเขาผิดมันก็สมควรจับ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเรียบร้อยหมดนะ
ครับ
ครับครับ
ยังไงขอบคุณ
ไอ้แล้วก็ไอ้ที่ว่าผู้โดยสารว่าขึ้นแล้วบอกปัดใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
บอกปัดเนี่ยว่าไม่ไปไม่ไปเนี่ย
อะฮะ
ครับ
เราต้องดูสาเหตุฮะหนึ่งเนี่ยพอบ่ายสองโมงแล้วเนี่ยนะถ้ามาเอาชีวิตของคนขับแท็กซี่กับคนนั่งเนี่ยลองมาคิดดูนะฮะก็มานั่งหันหันหน้าจับหน้าเข้าหากันเนี่ยว่าผมจะต้องส่งรถสี่โมงเย็น
ครับ อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าว่า ผมเคยเคยถามผู้โดยสารนะว่าไปทางไหนครับนะถ้าไปข้างหลังนี่ผมไปไม่ได้นะเดี๋ยวผมส่งรถไม่ทัน
อืม
ครับ
นะถ้าไปข้างหน้านี่ผมไปได้หมดนะ
ครับ
อืม
อ้าวถ้าเขาไปข้างหลังนี่ผมก็ต้องบอกปัดใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับอืม
ถ้าเป็นคุณคุณก็ต้องบอกปัดใช่ไหม
อืม
ครับ
ครับ
ถ้าไปข้างหลังเนี่ยมันส่งรถไม่ทันอ่ะ
ครับ
ถ้าไปข้างหน้าเนี่ยมันทัน
ครับ
ครับขอบคุณคุณสุเทพ
จุด จุดจุดเนี้ยผู้โดยสารต้องเข้าใจจุดนี้ฮะ
ครับ
ครับผม
ก็แสดงความคิดเห็นครับ
แล้วเราเนี่ยเวลาเราออกเราพูดอะไรอะไรเนี่ยเราต้องอธิบายให้ผู้โดยสารฟังด้วยว่าเออจุดนี้นะน่าจะเห็นใจเขาว่าเขาจะต้องไปส่งรถ
อืม ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผม
แล้ว ระยะเวลาสองชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งเนี่ย บางครั้งเนี่ยนะ มันไปส่งรถไม่ทันเพราะว่ารถมันติดยิ่งยิ่งเย็นยิ่งติดมาก
ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับเข้าใจครับคุณสุเทพ
พอสามโมงครึ่งเนี่ยนักเรียนออกแล้ว
ครับคุณสุเทพ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมเดี๋ยวขอผมอธิบายให้ฟังนะ
ครับ
ได้ครับ
พอดีเวลาใกล้จะหมดอะครับคุณสุเทพ
อีกอย่างเนี่ย เพราะว่าหนึ่งผู้ปกครองหนึ่งคนรถหนึ่งคันไปส่งนักเรียนหน้าโรงเรียนเนี่ย
ครับ อืม
ครับ
อ่ะเนี่ยเนี่ยแล้วจุดเนี่ยมันทำให้รถติดมาก
ครับคุณสุเทพ
อ๋อ ครับผม
เนี่ย
ครับพอดีรายการจะหมดเวลาครับ <laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับในวันนี้หนึ่ง
ครับครับ
ครับ
ความคิดเห็นนะครับ
ครับครับโอเคครับ
ขอบคุณครับอืมก็อยากจะคุยนานๆนะพอดีเวลาใกล้หมด <laughs> คุณอังกูลครับ
ครับสวัสดีครับ โอ้ ใช่ครับก็เข้าใจเหมือนกันว่าบางทีเนี่ยเป็นช่วงการส่งรถก็ทำให้ไม่สามารถไปส่งได้
ครับ
แต่ว่าก็ยังมีความคิดเห็นอื่น ๆ อีก เราต้องมีการแบ่งเวลาให้กับทางสายอื่นๆครับ
ครับ อีกหนึ่งสายครับก่อนหมดเวลาคุณชัยฤทธิ์นะครับสวัสดีครับคุณชัยฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีฮะ
ครับเป็นไงบ้างครับมี
ครับผม
ไอ้เรื่องการแต่งกายของแท็กซี่เนี่ย
ความเห็นยังไง ครับ
บอกตรงมันมีมานานแล้ว
อืมครับ
ครับ
แต่มันละเลยกัน
อืม
อ่า
เจ้าหน้าที่ไม่ตรวจไม่อะไรก็คือผู้ประเภท
ครับ
ครับ
ไฟไหม้ฟางอ่ะ
ครับ
อืม
เออก็เหมือนกับเหตุการณ์เออครั้งนี้เหมือนกันที่มาออกกฎระเบียบ
ครับ
อืม แล้วครั้งนี้ครั้งนี้
ครับจากตำรวจใช่มันขึ้นกับเจ้าหน้าที่
ครับ
อืม
อ่ะ
อืม
มันขึ้นเจ้าหน้าที่ผมรู้ว่ามันมีมานานแล้ว
ครั้งนี้ ครับ
ครับ
แสดงว่าตำ
นะ
ตำรวจบอกว่ามีการออกกฎมาใช้ในวันนี้ แสดงว่าอนาคตวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เขาจะกวดขันเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้สิครับเนี่ย
เออใช่มันก็แค่นั้นนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็รู้รู้อยู่เจ้าหน้าที่เมืองไทยก็เป็นอย่างนี้
ครับ
อืม
นะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเรื่องแท็กซี่เถื่อน
ครับ
ครับ
แถวสะพานใหม่ดอนเมือง
อืม
ครับผม
สะพานใหม่เนี่ยโอ้โห
ครับ
แถวยาวเหยียดเลยพวกแท็กซี่คือคือแท็กซี่ป้ายดำ
แล้ว
ครับ
อืม
หรือแท็กซี่ที่มันปลดระวางไปแล้ว
ครับ
ตามระยะเวลาของขนส่งที่เขากำหนด
ครับ
ตอนเช้ามืดเนี่ยโอ้โหตลาดสะพานใหม่อะติด
ก็มารอรับผู้ที่มาใช้จ่าย
ใช่ใช่มันก็
จ่ายตลาดอะไรตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่พูดเอ่อแท็กซี่เตือน
ครับ
ครับ
แล้วก็เบื่อหน่ายกับอีกอย่างหนึ่งก็คือแท็กซี่ชอบจอดแช่ตามป้ายรถเมล์
ครับ
ครับ
หรือตามเอ่อคือถ้าถ้าป้ายรถเมล์ไหนมีสะพานลอยอยู่ด้วยเขาก็จะชะลอชะลอจอดเพื่อที่จะเอาคนอีกฝั่งหนึ่งเดินข้ามสะพานลอยมา
ครับ
ครับ
เออจะแท็กซี่ไหมอู้แถวนี้เยอะมาก
ก็จราจรก็ติดขัดอีกใช่
อืม
ใช่ใช่
ไหมครับ แต่ในขณะเมื่อกี้คุยกับคุณ
ครับ
คุณอุเทพคนขับแท็กซี่เขาก็บอกว่าก็แต่งตัวกันเรียบร้อยไม่เห็นด้วยที่ให้ติดป้ายติดป้ายชื่อตรงนี้
ไม่ไม่ผมว่าผมว่ายิ่ง ยิ่งตอนกลางคืนน่ะอย่างที่บางคนที่โทรมาผม
ครับ
ครับ
เห็นนะโอ้ใส่เสื้อลายสก๊อตมั่งใส่เสื้อยืดมั่งอะไรก็ไม่รู้ใส่แว่นตาดำผม
ครับ
อืม
บอกโอ้มันไม่ใช่
อืม
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งแถวแถวประตูน้ำ
ครับ
แถวอ่าถนนลาดปันลบ
ครับ
โอ้โหไปดูแท็กซี่เลนสองเลนสาม
ใน ในในสรุปสั้นๆในใจของ
อืม
ของคุณชลิตต้องการให้แท็กซี่บ้านเราเป็นยังไง
ก็คือมันไม่ใช่หรอก
หรือว่าเจ้าหน้าที่เป็นยังไงครับ
เรื่องระเบียบอ่ะมันมีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ครับ
แต่ขาดการกวดขัน
อืม
อืม อยากให้เจ้าหน้าที่มากวดขันมากขึ้นจากเดิม
กวดขันมากคือมันมันฮือฮาอยู่พักหนึ่งนะฮะ
ครับ
ครับ
เออแบบเนี้ยเพราะว่าระเบียบเก่าๆของขนส่งเนี่ยเขามีอยู่
ใช่ครับ
ครับ
แล้วบางแท็กซี่บางคนเขาก็ยังเขายังมีระเบียบ
ครับ
ครับ
ก็มีบางคนในพวกรุ่นหลังๆเนี่ยก็อย่างนั้นนะ
อืม
อืม
นะฮะ
ครับ
แล้วที่จริงการขับแท็กซี่อ่ะผมคิดว่าไม่ใช่ว่าใครมีใบขับขี่หรือมีเงินไปวางมัดจำก็ขับได้ที่จริงอ่ะผมว่ามันน่าจะมีใบอะไรสักอย่างหนึ่งที่
ครับผม
การ
กำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมา
ครับ
ครับ
คุณสามารถขับได้
ได้ได้ครับขอบคุณครับคุณชลิตครับ
ครับผม
พอดีว่าหมดเวลาครับ ยังไง
อ่าเข้าใจฮะ
ครับผม
โอกาสหน้าเดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ท่านผู้ชมหลายสายนะที่โทรเข้ามาตลอดเวลาเลย
หลายสายมากครับ ใช่ครับ
มีความคิดเห็นหลากหลายแตกต่างกันในเรื่องของ คนขับแท็กซี่ คนขับแท็กซี่ก็โทรมา
ครับ
ก็มีความเห็นอีกอีกอย่างหนึ่ง
มีหลายอย่างตั้งแต่เรื่องของการขับแท็กซี่เรื่องของการเรียกว่าแสดงหลักถงหลักฐานต่างๆ
กล่าว
ที่ควรจะทำให้มีเรียกว่าความอุ่นใจกับผู้โดยสารมากขึ้น
กลับ
หรือแม้แต่การทำงานของเจ้าหน้าที่เองก็มีความสำคัญเหมือนกัน
กลับก็หลากหลายความเห็นก็ช่วยกันทุกคนอยากเห็นแท็กซี่ดีๆ
ใช่ครับ
ที่ที่ให้บริการอยู่ในบ้านเราก็ก็แสดงความเห็นกันหลากหลายนะครับก่อนหมดเวลาในวันนี้นะครับก็มีคลิปดีๆคลิปน่ารักน่ารัก
ครับ อ่า
คลายเครียดกันนิดๆหน่อย
เขาบอกว่าเป็นคลิปเค้กฆ่าใครอย่าแตะนะฮะ
ๆครับ
ไม่รู้จะเป็นยังไง ลองไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
ครับแล้วก็วันนี้ผมเสกชัยศิริบุญคุณอังกูลตะวันวงศ์พร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
We need to do Dominion too. I know. Come down to Invite me. What? Every time I've ever done it, I call you. <laughs> Oh, look at your baby.
I'm recording this.
She's gonna go to sleep. Oh my gosh, I hope you're getting that. Oh, she's laying her head in. I think she's gonna lay down and go stand, hurry. Oh my god. She's sucking it like a baby. Look at her.
Yeah, she's just sucking on it like she's nursing the cake.
Look at her tongue Her hair's all. The best one-year-old
Lucy.
attack I've ever seen.
Lucy. Is that so funny? <laughs>
Yeah, I'm funny.